สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศี พฤษภหรือราศีพฤษภนะครับ การทำนายนี้เราเน้นการผูกดวงวางลัคนาเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทราบก็สามารถใช้ราศีแทนไปก่อนได้นะครับ ลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะครับ สถานการณ์อย่างที่หนึ่งนะครับ ท่านได้ไพ่ ราชินีไม้ นะฮะไพ่ราชินีไม้โผล่ออกมาแล้วนะ มีเรื่องของการทำงานการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับ คนที่มีวัยสูงกว่าเรานะครับ ไพ่ หนึ่งเหรียญนะครับอ่าเหมือนจะมีโชคลาภนะ พฤกนะลัคนาราศีพฤษหรือราศีพฤษนะครับ ไพ่ ใบที่สามครับ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะครับ อ่ามาแล้วครับ ชาวพฤษภนี่ เอค่อนข้างสวยงามนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ท่านมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพื่อให้การทำงานเนี้ยมันประสบความสำเร็จไปได้ หรือตัวท่านเองเนี่ยอาจจะได้รับการโปรโมทเป็นระดับหัวหน้างานนะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยงานการงานตรงเนี้ยมันจะต้องถูก ปรับหรืออัพตัวเองขึ้นมาเป็นโปรโมทขึ้นมานะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีการหยิบยื่นโอกาสต่างๆในเรื่องของการทำงานนะครับ มีแนวโน้มที่จะได้รับการพิจารณานะครับ หรือมีคนมาติดต่อเสนอว่าอ่ะอยากไปเป็นหัวหน้างานเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสอบยกระดับตัวเองได้นะครับ มีคนหยิบยื่นมาให้นะครับ ดูภาพนี้นะครับ ตัวต้นไม้เนี่ยออกมาจากผืนดินเลยนะตามช่อง แล้วก็ ออกมาให้เราเตรียมเตรียมหยิบเลยอะนะฮะเตรียมไต่เต้าได้นะครับ มีโอกาสที่ดีนะครับ อย่ามองข้ามส่วนนี้ไปนะฮะในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังมีในเรื่องของสถานะที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครับ บางคนอาจจะได้เปลี่ยนที่ทำงานนะครับ บางคนอาจจะได้เปลี่ยนตำแหน่งนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งโอกาสที่หยิบยื่นเข้ามา แล้วก็จะมีเรื่องของ ผลการกระทำของตนเองด้วยนะครับ เพราะว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกำลังจะหมุนเวียนมานะครับ ถ้าที่ผ่านมาชาวพฤษภเนี่ยได้ตั้งใจทำงานเต็มที่ได้ขวนขวายหาความรู้ได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีการประสานงานไว้หรือถามผู้รู้ก็ได้นะครับ ตัวคนคนนี้ อาจจะเป็นผู้หญิงนะอ่าเป็นเป็นควีนนะครับ อาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะครับ เป็นคนเก่งคนหนึ่งแหละ แต่ตามตามหน้าไพ่เนี่ยเขาอาจจะเป็นสาวโสดก็ได้นะครับ คนคนนี้จะช่วยผลักดันหรือว่านำในเรื่องของความสำเร็จ และโอกาสหยิบยื่นทางการงานให้กับชาวพฤษภนะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชาวพฤษภนะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับในเดือนนี้นะมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะ เตรียมโบยบินครับเตรียมโบยบินหลายท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่น ต่างประเทศก็ได้นะครับถ้า จังหวะของชีวิตบางคนอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนที่ทำงานหรือการโยกย้ายแผนกย้ายโต๊ะทำงานแต่ถ้ากำลังมากกำลังสูงหน่อยหรือสถานะของโชคชะตาเนี่ยขับเคลื่อนไปตัวท่านอาจจะได้ไปต่างประเทศหรือไปต่างถิ่นก็ได้นะครับถ้าเป็นการเรียนมีโอกาสจะ ได้ในได้รับในเรื่องของ ทุนนะมีโอกาสได้รับของทุนหรือว่าไปศึกษาไปดูงานเงี้ยนะเป็นตัวแทนไปได้นะครับคือไพ่สวยนะครับเซตนี้นะได้ Wheel of Fortune ด้วยคือมีกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะหมุนเวียนให้ท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่กับความขวนขวายและความเพียรพยายามของ ชาวพฤษภด้วยนะครับในด้านการเงิน การเงินเนี่ย เหมือนว่าตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของ โชคลาภนะมีโชคลาภเข้ามานะครับมีไพ่หนึ่งเหรียญมีมีสิ่งที่ลอยเข้ามาแล้วเราก็จะคว้ามันเอาไว้นะโชคลาภวันนี้มาจากใครครับถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงครับอาจจะเป็นแม่ก็ได้อาจจะเป็นคุณยายก็ได้หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือคนที่ติดต่อด้วยเนี่ย อ่าบางคนอาจจะเลือกอะไรอะเสี่ยงโชคลองหาเลขกับ character คนคนนี้ดูนะครับที่เราเกี่ยวข้องนะบางทีอาจจะไม่ใช่เลขโดยตรงแต่เขาเนี่ยนำพาโชคลาภมาให้เราก็ได้คำว่าโชคลาภตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ สลากหวยนะครับอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะครับอ่ามีการเปลี่ยนแปลงครับ อะไรที่เราเคยทำแล้วเราคาดหวังมาใน ช่วงก่อนๆนี้ นะครับเช่นปีใหม่เนี่ยมีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเนี่ยมันจะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาแล้วสำหรับชาวพฤษภนะครับโชคลาภวันนี้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมองข้ามมันมาก่อนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้จังหวะของการหมุนเวียนมีเข้ามาเช่นใครลงทุนในพวกกองทุนหุ้น หรือคริปโตหรืออะไรก็ตามนะครับเหมือนเหมือนรอบเนี้ย ตัวท่านเองอ่ะลืมบอกไปตัวท่านเองอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนนะแต่รอบเนี้ยถ้าท่านลงทุนอะไรได้ถูกจังหวะ เหมือนว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นนะประมาณสักสามสิบวันนี้นะครับท่านมีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนที่ดีใครค้าขายอะไรเนี่ยลองกลับไปดูที่เรา เคยเพียรพยายามมันว่าการค้าขายเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยลองกลับไปทำอีกครั้งครับลองกลับไปปรับปรุงไปพัฒนาครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของเงินทองแล้วก็มีโชคลาภด้วยนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ แรงกรรมของแต่ละคนของชาวพฤษภนะครับสำหรับการทำนายเดือนกุมภาพันธ์ของชาวพฤษภก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ